สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตาพลังงานเด่นๆของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ว่ามีอะไรเราจะใช้ไพ่ Oracle ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ ในการทำนายดวงพลังงานให้กับชาวราศีพิจิก เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ช่องเราให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจในทำการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันว่า สิบ ใบของไพ่ Oracle ของคนราศีพิจิกเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ทำไมรู้สึกไพ่มันมีความแบบว่าแอบติดไพ่ของชาวราศีตุลมาหรือเปล่า เอ ชักจะสงสัย อืม เหมือนมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในบ้านนะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในบ้านอาจจะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณยาย ญาติผู้ใหญ่อะค่ะ ท่านแอบแบบว่า แอบมองแอบส่องแอบมีความแบบว่า รู้สึกว่า เออ ช่วงนี้เธอไม่ค่อยจะใส่ใจฉันเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย พูดภาษาคนแก่ <laughs> ยิ่งมีอายุนะคะ เขาบอกว่ายิ่งจะมีความแบบความนอย เห็นไหม ไพ่ครอบครัวขึ้นนะคะ ความนอย ความน้อยใจนะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของสมบัติเหรอ <laughs> มีการแย่งสมบัติบ้านทรายทองกันหรือเปล่าชาวพิจิก มีพจมานหรือเปล่าเนี่ย ในเรื่องนี้ เธอเป็นพจมานหรือเปล่าพิจิก อ่า ไพ่สิบใบของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คือเหมือนเป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความอดทนนะคะ ความอดทนจากสภาวะความกดดันอะไรหลายๆอย่างเนาะ ที่มันแบบว่ามันทำให้คุณแบบไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนบางครั้งเนี่ย ความอดทนเนี่ยมันอาจจะแบบ บางคนเนี่ยคือถึงขั้นแบบระเบิดเลยนะ ระเบิดแล้วแบบเกิดความขัดแย้ง บางทีเนี่ยไม่พูดไม่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไม่พูดไม่แสดงออกเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้สภาวะจิตของคุณเนี่ยมันยิ่งกดดัน แล้วก็แบบต้องอดทนเนี่ย อดทนมาก มากที่สุด อาจจะเกิดจากความแบบ ความเกรงใจ ความเกรงใจผู้ใหญ่ในบ้าน แล้วแบบทำให้แบบไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของความ อืม ความขัดแย้งกันในเชิงแบบ จะว่าขัดแย้ง คุณก็ไม่ได้แสดงออกว่าชัดเจนว่าขัดแย้ง เพราะคุณอดทน อดทนแล้วก็เลือกที่จะแบบบางทีคุณก็เลือกที่จะยอม ยอมแล้วก็แบบพยุงทุกอย่างแบบพยายามพยุงเรื่องไม่ให้มันเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะเป็นคนเก็บไว้คนเดียวแล้วก็แบบอดทน บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณแบบ อืม ไม่ได้ ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยอะ ทำแบบนี้แบบฉันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับฉัน ก็อาจจะทำให้แบบว่า คุณต้องอดทน คุณต้องแบบ คุณไม่พูดอะ เพราะคุณกลัวว่าถ้าคุณพูดไปแล้ว เรื่องนี้มันจะทำให้การแบบเป็นการทะ ทะเลาะกันระหว่างแบบ ความสัมพันธ์อะไรใดๆก็ตาม หรือเป็นการทำให้แบบ เป็นการทำร้ายจิตใจคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถแสดงออกได้หมด คุณก็เลยแสดงออกเฉพาะแบบภาษาดอกไม้ ภาษาแบบผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดแบบ พูดแค่เฉพาะส่วนที่คิดว่าถ้าพูดไปแล้วคนในบ้านก็จะ หรือคนในบ้านหรือคนในครอบครัวหรือคนที่คุณรักเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า เออ มันไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฉันทนได้อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่ามันก็จะมีทางเลือกให้คุณนะคะ สภาวะเนี้ยมันจะผลักดันให้คุณไปสู่ทางเลือกที่ค่อนข้างจะต้องตัดสินใจว่า คุณจะ เลือกทางไหน คุณจะ คือบางทีอะใจคุณน่ะอยากเป็นตัวเองเต็มที่เลย อยากพูดออกไปอะไรเงี้ย แต่คุณก็ยังคงนึกถึงครอบครัวแล้วก็ นึกถึงความรู้สึกคนในบ้านอยู่ บางคนอาจจะมีการแบ่ง แบ่งในส่วนของ อ่า ที่ดินมรดกทรัพย์สินนะคะในบ้าน แล้วแบบว่าคุณก็ไม่อยากแบบ ไม่อยากพูดมากอะ อืม บางทีเนี่ยจริงๆแล้วอะคนในบ้านหรือผู้ใหญ่ในบ้านอะให้คุณนะ คือเขา เขา เขาก็ให้คุณแหละ แต่บางทีอะเขาแอบเอนเอียงแบบ เอ่อ รู้สึกว่า เหมือนมันเป็นส่วนที่คุณควรได้ คุณก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีในเรื่องของความแบบ ความ ความเอียงๆอยู่อะ ไม่ ไม่ได้รับความยุติธรรม แต่เชื่อเถอะค่ะว่า ยังไงแล้วอะ สักวันหนึ่งอะ คุณก็จะ หาทางเลือกของคุณเอง หาทางของคุณเองว่า ในเมื่อถ้า ความยุติธรรมมันทำให้ สภาวะในบ้านหรือคน ที่เรารักเนี่ยต้องอึดอัดใจ หรืออาจจะต้องลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลำบากใจจะพูดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลือกที่จะอดทนแล้วก็เก็บไว้คนเดียว แต่ว่าอยากแนะนำให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญนะคะ หมั่นทำบุญ อาจจะแบบว่า เอ่อ ทำบุญเกี่ยวกับซื้อที่ดินให้วัด ถวายวัดอะค่ะ ซื้อที่ร่วมซื้อ ร่วมซื้อที่ดินถวายวัด อืม ถวายวัด แล้วก็อาจจะเป็นแบบ ถวายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ที่เกี่ยวกับน้ำอะไรพวกเนี้ย เพื่อให้มันทุกอย่างมันไหล มันลื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบางคนแบบสะดวกปล่อยปลา ปล่อยปลาไหล อืม บางคนสะดวกปล่อยปลาไหลก็ตามสะดวกนะคะ แต่ก็ต้องดูสภาวะด้วยนะว่าน้องเขาอยู่ในน้ำแบบไหน คือการปล่อย ปล่อยชีวิตสัตว์อะค่ะ การปลดปล่อยชีวิตสัตว์เนี่ย มันได้บุญก็จริงนะคะ แต่ว่าบางครั้งต้องดูด้วยว่าสัตว์ที่คุณเอาไปปล่อย สภาวะที่คุณตรงที่คุณเอาไปปล่อยอะ สัตว์นั้นมันจะอยู่ตรงนี้ได้จริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นบาปซะเปล่าๆเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไพ่แม่มดนะคะว่ามีอะไรจะบอกกับชาวราศีพิจิกบ้างนะอืม เหมือนไพ่แม่มดให้คุณปล่อยวางนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญเนาะ หมั่นทำบุญแล้วก็อะไรที่ อะไรที่ไม่เป็นการเบียดเบียนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีแล้วที่คุณไม่ทำ ที่คุณไม่ทำ คนที่เบียดเบียนเรา เดี๋ยววันหนึ่งพอถึงช่วงเวลาหนึ่ง เขาก็ต้องชดใช้ในรูปแบบต่างๆที่เขาเบียดเบียนเราไปเนาะ ให้มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมแล้วกัน ก็คือไพ่แม่มดเนี่ยก็คือแนะนำให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญนะคะ ที่เกี่ยวแบบเกี่ยวกับน้ำ อาจจะเป็นการถวายน้ำหรืออะไรตามที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอยากให้คุณโฟกัสเรื่องอื่นแล้วนะคะ ต่อให้ตรงนั้นน่ะมันเป็นของเรา หรือที่ตรงนั้นหรือสิ่งรางวัลเหล่านั้นน่ะมันเป็นของเรา คือเขาก็อยากให้คุณใช้สัจธรรมอะค่ะ คือ บางอย่างถ้ามันจะเป็นของเราสักวันมันก็เป็นของเรา แต่ถ้ามันจะไม่ใช่ ทำยังไงมันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันไม่มีใครเอาอะไรติดตัวกลับไปได้ จนวันตาย พอถึงวันตายคุณก็ไปได้แค่ตัว ตัวคุณยังเอาไปไม่ได้เลย ยังโดนไฟเผาหรือแบบโดนฝังร่างเลยนะคะ เขาก็อยากให้คุณเนี่ย ณ ตอนเนี้ยเขาคงอยากให้คุณแบบว่าหมั่นทำบุญเข้าวัดแล้วก็ปลงสภาวะจิตใจนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง เพราะว่าบางครั้งในเดือนนี้มันอาจจะเป็นในช่วงที่วิบากกรรมของคุณที่มันแบบว่ามันอาจจะต้องเหนื่อย แต่คุณก็เลือกที่จะอ่ะโอเคไม่พูดก็ได้อะไรเงี้ย คุณก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยอดทน ก็หมั่นทำบุญนะคะ คิดซะว่าการทำบุญคือการ อ่า เป็นการบำบัดตัวเองในความเครียดใดๆนะคะ ที่ตัวเองอดทนอยู่ ให้คิดซะว่าทุกครั้งที่มีการกรวดน้ำลงสู่พื้นดินหรือโคลนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ฝากความดีหรือใจที่เป็นบุญนะคะ ไว้กับพระแม่ธรณีเนาะ ให้ท่านเป็นพยานนะคะ จะได้รู้ว่าต่อให้ใครไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ฟ้ารู้ กูรู้ ดินรู้ แค่นั้นเป็นพอค่ะ ชาวราศีพิจิก สำหรับพิจิกนะคะ ก็มีประมาณนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ